สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับคลิปนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่สมาชิกเรียกร้องกันมานะครับนั่นก็คือวิธีถอดเจ้าตัวนี้นะครับผม นี่ <laughs> นะผ้าหลังคานะครับหรือภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่าตัว headliner นะครับตัวนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีถอดกันเลยนะครับผมอ่าเราจะถอดมันได้นะครับเราต้องถอดชุดพวกนี้ก่อนนะครับเนี่ยไฟหน้านะครับผมไฟห้องโดยสารนะครับอ่าก็ถอดอ่าตัว sun visor นะครับตัวกันแสงนะครับผมนี่ตัวนี้แล้วก็ตัวมือดึงนะครับแล้วก็ตัวนี่ไฟกลางนะครับผมนะตัวมือดึงนี่ต้องถอดทั้งประตูสี่บานเลยนะครับหนึ่ง สองนะสาม สี่นะครับผมนี่นี่ <laughs> นะครับหลังจากนั้นเราถึงจะสามารถนะครับถอดเจ้าตัวฝ้าเพดานออกได้นะครับผม นะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปนะครับวิธีการถอดเจ้าตัวที่กันแดดไว้แล้วนะที่กันแดดตัวมือจับนะครับแล้วก็ตัวกระจกนี้นะครับลองไปหาดูคลิปนั้นกันได้นะครับผมแต่เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกรอบโอเคไปลุยกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะเริ่มที่ถอดตัวนี้นะครับผมก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับอุปกรณ์งัดแงะนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็แงะมันออกได้เลยนะครับผมนี่ นี่ครับแค่นี้นะครับนี่ มันมีเขี้ยวอยู่นะครับผมนะก็ ล้วงเข้าไปนะแงะออกแค่นี้เองนะครับ ทั้งสองตัวเลยสองฝั่ง นะครับเรียบร้อยนะครับผม ครับจากนั้นนะครับจะเจอน็อตนะครับน็อตยึดอยู่ นะครับสองตัวนะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ตัวสองอยู่คนละฝั่งนะโอเค อันนี้หลอดมันนะครับผมผมเคยทำคลิปเปลี่ยนหลอดไปละนะครับผมอันนี้เป็นแบบเดิมอันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ถอดกันออกเลยนะครับน็อตสองตัวนี้ นี่ครับผมนะ ครับมาถอดน็อตออกสองตัวแล้วนะครับก็ขยับนะครับขยับดึง ออกได้เลยนะครับผม นี่แค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะเจออ่าสายไฟนะครับผมสายไฟเราก็ ถอดนะครับบีบ นะครับบีบแล้วก็ถอด แค่นี้นะครับหลุดละ ง่ายๆนะครับผมสำหรับวิธีการถอดแผงนี้นะครับผม โอเคเนาะครับโอเคเดี๋ยวเรามาถอดตัว ที่บังแดดกันนะครับผมนี่ตัวที่บังแดดนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนนะบิด นี่ บิดแค่นี้เราก็ดึงออกได้เลยง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะอ่าเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ ใช้ตัวนี้แล้วกัน อืมนี่ครับผม แล้วก็อ่าเอาเอามันออกนะครับผมนี่แบบนี้ง่ายๆนะครับ นี่เขาจะผ่า ผ่าฉีกไว้นะครับผมแบบนี้นะ ทีนี้ก็อ่ามีน็อตสองตัวนะครับผมก็ถอดน็อตออกนะครับอันนี้ใช้ได้ทั้ง ปากแบนนะครับผม แล้วก็ปากแฉกแต่ถ้าปากแบนจะออกง่ายกว่านั่นแหละ โอเค โอเคหลุดแล้วนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค น็อตหลุดแล้วนะครับก็ หลุดแล้วนะครับดึงออกมาได้เลยง่ายๆนะครับผม น็อตสองตัวโอเคนะครับต่อไปเป็นเจ้าตัวมือดึงนะครับผมอ่ะ นี่ครับมันมีร่องอยู่นะครับ ก็เอาไขควงปากแบนนะครับเล็กๆนะเสียบเข้าไปในร่องนะครับ แล้วก็ง้างมันออกนะครับผม มันมีสองฝั่งนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีมีร่องนะครับก็เสียบเข้าไป อืม นะ หลุดแล้วนะครับผมนะ โอเคเนี่ยแบบนี้นะครับผมนะ นี่ครับเราจะเจอเป็นคลิปเหล็กนะครับสองตัวนะครับนี่ สองฝั่งนะครับซ้ายกับขวาเนี่ยครับผม ที่ถอดก็บีบบีบคลิปเหล็กมันนะครับผมบีบแล้วก็ดึงแค่นั้นนะครับผม บีบนะครับแล้วก็ดึง บีบข้างบนและล่างนะครับผม เนี่ยแล้วก็ดึงแค่นี้นะครับผม หลุดแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ เนี่ยบีบมันนะครับผม แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับแค่นี้ก็หลุดละนะครับผม โอเคส่วนตัวนี้นะครับ ก็บีบนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับผมอ่ะ เนี่ยบีบมันแล้วก็ดึงออกแค่นี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการถอดเจ้าตัวนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับผมก็ปรับเบาะเอนนอนนะแล้วก็มาที่ตัวกลางกันนะครับผม <laughs> ครับเหมือนเดิมครับใช้อุปกรณ์งัดแงะนะครับก็ งัดเข้าไปในร่องนะครับผมเนี่ยเราก็งัดมันออกนะครับไล่ขอบมัน นี่แค่นี้นะครับหลุดแล้วนะครับผมนะ โอเค อันนี้ก็จะเจออ่าน็อตอยู่สองตัวนะครับเหมือนเดิมนี่ครับสองตัว นะก็ถอดออกได้เลยนะครับผมครับ ระวังมันจะไปทิ่มนะครับผมเนี่ย ไปทิ่มผ้าเพดานนะครับผมอันนี้งานเข้าเลยนะ ต้องค่อยๆนะใจเย็นๆนะครับ โอเคหลุดแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคน็อตหลุดหมดแล้วนะครับก็อ่า เนี่ยครับค่อยๆขยับมัน นี่หลุดแล้วนะครับ นี่ ครับ แล้วก็ถอดสายไฟออกนะครับผมโอเคครับวิธีถอดปลั๊กนะครับก็บีบนะครับผมบีบสายไฟตัวนี้นะครับผมเนี่ยบีบ แล้วก็ดึงออกนะครับผม โอเค หลุดแล้วนะครับผมนี่ โอเคครับตอนนี้นะเราถอดอ่าฝั่งนู้นออกหมดแล้วนะครับผมนะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่านี่ มันขยับได้นะแล้วนะครับผมนะต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะถอดนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ตัวอ่า cover เสา A เนี่ยครับผมก็ดึงนะครับดึงยางแผงประตูออกมาก่อนนะครับผมดึงมาประมาณนี้แล้วก็อ่ะ แงะนี่ครับผมแงะมันออกมานะครับผมนี่ เราก็จะสามารถถอดตรงนี้ออกได้นะครับผม นี่แงะมาประมาณนี้พอนะครับผมโอเค ครับเราก็มาที่เสานี่นะครับเสากลางเนี่ยครับผมก็อ่ะไล่เอา ยางแผงขอบประตูออกนะครับผมนี่ ด้านด้านนี้ด้วยนะครับผมก็เอามันออกนะ โอเค หลังจากนั้นนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการดึงแผงแผงเสาเนี่ยครับผมแผงเสากลางออกนะครับ ดึงพลาสติกตัวนี้ออกก่อนนะครับผม นี่ครับผม อ่าดึงออกมาอย่างนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ นะครับ เนี่ยก็ดึงตัว อ่าตัวตัวนี้ต่อนะครับผมดึงมันออกมา อืมโอเค นี่ครับ แผงตัวนี้ก็จะหลุดแบบนี้นะครับผมนะ นี่ อ่าสาเหตุที่เราต้องถอด หรือสองตัวนี้เพราะว่าเนี่ยนะครับผมเห็นไหม มันเป็นร่องนะครับร่องนี้มันล็อกตัวนี้ไว้นะครับผมนะ ต้องลดตัวนี้ลงนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยแผงตัวนี้มันมีพุกยึดอยู่นะครับผม เนี่ย เวลาใส่ก็เอานี้นะครับใส่ยึดกลับไปตรงรูนะครับ รูนี้นะครับผมโอเค นะ ประมาณนี้นะครับต่อไปก็ไปด้านหลังต่อนะครับ เอายางขอบประตูออกนะครับ โอเคทีนี้นะครับเราก็จะสามารถง้างตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับผมง้าง ง้างได้ละ โอเคนี่ครับ หลุดแล้วนะครับผมนี่ เท่านี้นะครับอ่า นะครับ นะ หลังคาเราก็พร้อมจะหลุดแล้วนะครับผมโอเค ครับหลังจากเรานะครับถอดเสา A เสากลางนะครับแล้วก็เสาหลังนะครับผมพลาสติกที่ปิดไว้นะครับผมนะมันก็จะค่อยๆหล่นลงมานะครับผม นี่เพดานนะครับ มันก็จะ นี่หลุดออกมานะครับ หลุดจากไล่จากด้านหน้าลงมาด้านหลังนะครับผม เพราะว่าด้านหลังนะครับ หัวตรงหัวผมเนี่ย มันจะมีตัวยึดอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะ คือตอนนี้นะครับหลุดหมดละนะครับ ตอนนี้หลุดแล้วนะครับ ต่อไปก่อนที่เราจะถอดนะครับ เราต้องมา ปลดสายไฟออกก่อนนะครับผม มันมีสายไฟชุดส่องแผนที่กับตรงกลางนะครับผม เนี่ย มันยึดด้วยแบบนี้นะครับผม เราก็มาแกะนะครับผม แกะนะ อืม แกะแล้วก็ค่อยๆเลาะสายไฟออกเนี่ยครับผม นะ ตามแนวนะครับผม เห็นไหม เห็นแนวสายไฟไหมครับผม เนี่ย อันนั้นไฟ แผนที่ อันนี้ไฟตรงกลางนะครับ เนี่ย ไล่แกะตัวนี้นะครับ แล้วก็ปลดสายไฟออกนะครับผม ปลดเสร็จค่อยดึงเอาตัวนี้ออกได้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราถอดสายไฟออกแล้วนะครับผม เราก็พร้อมที่จะเอาถอดเจ้าตัวผ้าหลังคาออกได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับผม นี่ตัวนี้ นะ ที่เห็นเป็นคราบๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ มันมีน้ำรั่วนะครับ ตรงบริเวณนี้นะ ที่เราซ่อมมันไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ย น้ำรั่วนะครับ ก็เป็นคราบเลยนะครับผม อ่า นี่ เดี๋ยวมาให้ดูด้านหลังนะครับผม เนี่ยครับ ด้านหลังตรงนี้มันจะมี อ่า เป็นหมุดยึดอยู่นะครับผม สองตัวนะครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยครับผม ที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับผม พอ อ่า ไล่ปลดนะครับ จากด้านหน้าแล้วนะครับผม มันจะติดอยู่ที่ด้านหลังนะครับ วิธีปลดมันก็คือ อ่า ดัน ดันผ้าหลังคานะครับ ไปด้านหลังนะครับ เพื่อให้ อ่า ตัวนี้นะครับผม มันหลุดออกจากตัวหลังคานะครับผม อ่า มันจะเป็นหมุดแบบนี้นะครับผม เนี่ย เนี่ย ล็อกแบบนี้อยู่ คลิปแบบนี้นะครับ ล็อกแบบนี้นะครับผม เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่แบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นตัวนั้นไหมครับผม นะ เนี่ย มีสองตัว หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สองตัวนะครับผม นี่เป็นหมุด เป็นคลิปยึดแบบนี้อยู่นะครับผม นะ เราก็ต้องดันผ้าหลังคานะครับผม ไปด้านหลังนะครับ เพื่อให้ อ่า อ่า ตัวเนี้ยนะครับ มันหลุดจากตัวหมุดตัวนี้ออกก่อนนะครับผม นะ นะครับผม แบบนี้ เวลาใส่เดี๋ยวเราก็จะใส่กลับ ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็เวลาใส่ก็ดัน ดันเข้าแทงเข้าไปในรูได้เลยนะครับผม โอเค นะ วิธีถอดก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็หลุดแล้วนะครับเนี่ย พร้อมที่จะเอาออกแล้วนะครับผม ส่วนวิธีเอาออกนะครับ ก็เอาออกทางประตู อ่า ฝั่งคนนั่งนะครับผม ด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับผม เอาออกทางด้านนู้น ขออนุญาตใช้คลิปนะครับ ของฝรั่งต่างประเทศนะครับผม ที่เขาทำวิธีเอาออกไว้นะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับวิธีเอาออกนะครับผม อ่า สาเหตุที่ผมไม่เอาออกเพราะว่าผมจะทำการติดฉนวนหลังคานะครับผม ซึ่งเอา อ่า ผ้าหลังคาลงไว้อย่างเงี้ย แค่นี้ก็สามารถ อ่า สามารถติดผ้าหลังคาได้แล้วนะครับผม ติดฉนวนหลังคาได้ละ นี่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับผม นี่ นะครับ เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้นะครับ ติดไปบนหลังคาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลย ลุย โอเค เนี่ยครับ ติดเสร็จไปหนึ่งแผ่นแล้วนะครับผม เนี่ย นะ ก็มันติดง่ายนะครับผม เหมือนสติกเกอร์ครับผม สามารถ เนี่ย มันเป็นฉนวนที่อีกด้านนะครับ มันเป็นสติกเกอร์นะครับผม เนี่ย นะครับ เราลอกออกนะครับ เราก็เอา อ่า เอาด้านเนี้ยนะครับผม แปะนะครับ กับหลังคารถได้เลย มันก็จะติดเลยนะครับผม แล้วก็รีดให้เรียบนะครับผม เนี่ย ติดง่ายนะครับผม โอเค ก็ติดแผ่นหนึ่งละ เดี๋ยวเรามาทำที่เหลือกันต่อเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมติดฉนวนกลับเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะ อ่า เว้นเสากลางไว้นะครับผม เพราะว่า เอ่อ บาง อ่า เสากลางนะครับ มันค่อนข้างสูงนะครับผม มันมีระยะตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ถ้า อ่า ติดแผ่น อ่า ฉนวนไปนะครับ กลัวมันจะไปดันกับตัว อ่า ผ้าหลังคานะครับ ทำให้ผ้าหลังคาไม่สนิทนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดไว้นะครับผมนะ ตัวนี้ ก็เรียบร้อยนะครับผม ที่เหลือเดี๋ยวก็ประกอบผ้าหลังคากลับไปตามเดิมนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบกลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดู นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่ลองเคาะหลังคาดูนะครับ นะ ปกติเคาะปุ๊บนะครับ เคาะจะได้ยินเสียงนะครับ เหล็กหลังคานะครับ อันนี้ก็เคาะแล้วจะไปโดนฉนวนนะครับ ก็จะดัง เนี่ยก็จะไม่ได้ยินเสียงเหล็กนะครับผม โอเค ก็ฉนวนกันความร้อนนะครับ ตัวนี้นะ ก็ข้อควรระวังนะครับในการถอด เจ้าตัวหลังคานะครับ ผ้าหลังคาเรา อันดับแรกเลยระวังนะครับ ไขควงนะครับ เวลาจะเอาไขควง ขันน็อตจุดไหนนะครับ ระวังนะครับ ระวังมันจะพลาดไปโดนนะครับ ไปโดนแผงหลังคานะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ แล้วก็มือนะครับ รวมถึงเครื่องมือต่างๆเนี่ยต้องสะอาดนะครับ เพราะเวลาเราจับนะครับ แผงหลังคาเนี่ย มันจะได้ไม่เป็นรอยเปื้อนนะครับผม นะ แต่ถ้าเป็นรอยเปื้อนนะครับ เราก็สามารถใช้ผ้าสะอาดนะครับ ชุบสบู่หรือแชมพูนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้นะครับ อ่า ผมเคยทำคลิปทำความสะอาดผ้าหลังคาไว้แล้วนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะกันความร้อนได้นะครับผม แล้วก็เวลาเสียงฝนตกอ่ะนะครับผมนะ ปกติเวลาฝนตกได้ยินเสียงน้ำกระเทาะหลังคาดังมากนะครับ อันนี้คิดว่าจะช่วยซับเสียงนะครับ แล้วก็ความร้อนได้นะครับผม หรือใครอยากใช้แผ่นแดมอะไรก็ตามสะดวกเลยนะครับผม โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูเจ้า อ่า นี่ครับ เจ้าฉนวนกันความร้อนที่ผมซื้อมานะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ เจ้าเดิมอีกแล้วนะครับ ก็นี่ครับ นี่ ชื่อว่าแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับ สำหรับติดรถยนต์นะ ขนาด ห้าสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ แผ่นนี้นะ นี่ ผม อ่า รถ Civic เอฟ ดี เราต้องใช้ สี่ สี่แผ่นนะครับผม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม แล้วก็มีเหลือด้วยนะครับผม นี่ เหลือประมาณนี้เลยนะครับ นี่ นี่ มันมี อ่า หลายแบบนะครับผมให้เลือกดูนะครับ อันนี้มันจะหนา ห้า มิลนะครับผม นะ ก็ลองไปเลือกดูนะครับ มีหลายแบบเลยนะครับผม นะ ใน Shopee นะครับผม โอเค นะ เจ้าตัวนี้นะผมลองแล้วนะครับ ก็มันไม่ติดไฟนะครับ เคย อ่า บอกไว้แล้วนะครับ คุณสมบัติที่ดีนะครับ ของพวกนี้ต้องไม่ติดไฟนะ ถ้าติดไฟอย่าเอามาใส่รถนะ เนี่ย นะครับ ไม่ติดไฟนะครับผม นะ นะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับผม ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยหลังจากติดตั้งเนี่ยนะ เอ่อ พวก เอ่อ แผ่นแดมหรือฉนวนบางยี่ห้อนะครับ หลังจากติดตั้งไปมันจะมีกลิ่นนะครับ ต้องใช้งานไปสักพักนะครับ ถึงจะหาย แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นเลย ถือว่าโอเคสำหรับใครนะครับ ที่อยากเอาไปติดตั้งจุดอื่นนะ ก็น่าจะได้นะครับ เนี่ย ตัวนี้นะ ติดตั้งแผงประตูอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวจะลองเอาไปจอดตากแดดดูพรุ่งนี้นะครับ แล้วจะมารายงานผลในใต้คอมเมนต์นะว่ามันรู้สึกเย็นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้พอสมควรเลยล่ะ เพิ่มเติมอีกเรื่องนะครับผม สำหรับผ้าหลังคาของใครนะครับผม ที่มันสกปรกหรือมันย้วยนะครับ มันมีนะครับ อ่า อย่าง Accord จี แปด อ่ะ อ่า รถอีกคันของผมอ่ะ อันนั้นโรคประจำตัวของ Accord จี แปด เลยก็คือผ้าหลังคาย้วยนะครับผม มันจะย้วยยุ้มลงมาเลยนะครับ เป็นเกือบทุกคันนะครับ แล้วก็ต้องได้ไปซ่อมกัน วิธีการซ่อมเขาก็จะประมาณนี้แหละครับผม เขาจะถอดผ้าหลังคาออกไป แล้วก็ลอกตัวผ้าออกนะครับผม แล้วก็หุ้มผ้าใหม่กลับเข้าไปนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับ ที่เห็นไปซ่อมกันนะครับ ก็เนี่ย ผ้าหลังคาทั้งชุดนะครับ ก็ราคาประมาณนี้ ก็เป็นข้อมูลไว้เผื่อใครอยากเปลี่ยนนะครับผมมันเปลี่ยนได้นะครับผมโอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรติดตามดูกันนะครับผม โอเค สวัสดีครับ
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.